สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำ3ว่านมงคลตระกูลทอง ไม้ประดับมงคลเสริมดวงเรียกทรัพย์ ค้าขายดีปกป้องคุ้มครอง นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หลักการสำคัญหากอยากปลูกต้นไม้มงคลว่านมงคลเสริมดวงแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดี คือหมั่นทำบุญรักษาศีล สวดมนต์ คิดดีทำดีพูดดี และที่สำคัญท่านต้องขยันทำงาน รู้จักอดออมบริหารการเงิน แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลจะช่วยเสริมดวงให้ท่าน มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะ 3 ว่านมงคลตระกูลทอง ไม้ประดับมงคล เสริมดวง เรียกทรัพย์ คนไทยนั้นนิยมปลูกว่านเพื่อเสริมสิริมงคลในบ้านมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ โดยเฉพาะว่านในตระกูลทอง ที่เชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วจะทำให้เงินทองไหลมาเทมา และนี่ก็คือว่านทั้ง3ชนิดที่นิยมปลูกเพื่อเรียกเงินเรียกทองค่ะ ว่านมงคลต้นที่3 ว่านเศรษฐีก้านทองว่านเศรษฐีก้านทองนั้นเป็นไม้ล้มลุก แล้วก็เป็นว่านที่มีอายุยืนนะคะ เพราะว่าเขามีลำต้นเป็นเง่าอยู่ใต้ดิน เป็นว่านที่มีความโดดเด่นอยู่ที่ก้านใบ คือก้านใบของเขาจะมีสีเหลืองทอง หรือมีสีเหลืองส้มตัดกันกับใบสีเขียวค่ะ ใบก็จะเป็นรูปหอกยาว ปลายใบยาวเรียวแหลม ขอบใบหยักเป็นคลื่น เส้นกลางใบเป็นสีน้ำตาลเหลืองอ่อน ออกดอกเป็นช่อสีขาวนวลแล้วก็เจริญเติบโตขยายออกเป็นกอ มีทรงพุ่มคล้ายร่มค่ะ ว่านเศรษฐีก้านทองนั้นนะคะ เป็นว่านมงคลที่ให้คุณด้านเมตตามหานิยม เชื่อกันว่าเป็นว่านที่ช่วยกวักเงินกวักทอง เสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูก โดยเฉพาะกับผู้ที่ทำธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าที่มีร้านค้านะคะ เพราะว่าจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยค่ะ แล้วก็ช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้าร้าน ทำให้การค้าขายดีขึ้น และถ้าหากปลูกไว้ในบ้านก็จะช่วยเสริมสิริมงคล ทำให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ว่านเศรษฐีก้านทองยังช่วยปรับฮวงจุ้ย โดยการนำว่านเศรษฐีก้านทองนั้นนำไปตั้งไว้บริเวณที่โต๊ะทำงาน หรือบริเวณโต๊ะวางอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ก็จะช่วยกระจายกระแสพลังชีให้ไหลเวียนได้สะดวก และทำให้ความหนาแน่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ภายในห้องทำงานเบาบางลง อีกทั้งช่วยแก้ไขจุดอับของอาคาร ด้วยการปลูกต้นว่านนี้ค่ะ ว่านมงคลต้นที่2ว่านกุมารทอง ว่านกุมารทองหรือว่านแสงอาทิตย์นั้น เป็นพืชล้มลุกที่ออกดอกเป็นพุ่มทรงกลมปีละครั้งนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในว่านมงคลยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันมาก เพราะเขาดูแลง่ายเลี้ยงง่าย แถมเวลาออกดอกก็ดูสวยงามน่ามอง และว่านกุมารทองนั้นจัดเป็นว่านคุ้มภัยและเป็นว่านมหานิยม ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับว่านนางคุ้มและว่านนกคุ้มค่ะว่านกุมารทองนั้นนะคะ ในสมัยโบราณมีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกไว้จะช่วยคุ้มภัย เสริมอำนาจบารมีเสริมสิริมงคล และมีเมตตามหานิยม เพราะมีความเชื่อว่าเป็นบ้านของกุมารทอง หรือมีกุมารทองสิงสถิตอยู่ค่ะ แล้วเชื่อว่าเขาจะช่วยเฝ้าบ้านช่วยคุ้มครองผู้ปลูก และคนในครอบครัวให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆ รวมถึงมีสรรพคุณทางด้านคงกระพันชาตรีด้วยค่ะ แล้วถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดทำมาค้าขายและปลูกไว้ก็เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงทางด้านการค้าขาย ช่วยเรียกลูกค้าทำให้ค้าขายดีค่ะว่านกุมารทองนั้นนะคะว่ากันว่าว่านชนิดนี้มีเทวดาหรือเจ้าที่คุ้มครองค่ะ ดังนั้นผู้ที่ปลูกเลี้ยงจึงนิยมนำไปปลูกไว้ใกล้ๆกับศาลพระภูมิ หากปลูกเลี้ยงและปฏิบัติอย่างถูกวิธี เชื่อว่าอธิษฐานขอสิ่งใดก็จะสมดังหมายทุกประการ และถ้าหากผู้ใดปลูกเลี้ยงว่านได้เจริญงอกงาม แล้วออกดอกเชื่อว่าจะได้มีโชคลาภก้อนใหญ่ หรือมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดฝันค่ะ หากจะใช้ในด้านคงกระพันชาตรีนะคะ โบราณท่านว่าให้เคี่ยวดอกว่านกับน้ำมะพร้าว แล้วทาตามเนื้อตัว ก็จะช่วยให้คงกระพันว่านกุมารทองนั้นนะคะ ถ้าจะให้ดี โบราณท่านว่าต้องปลูกในวันเกิดของผู้เลี้ยง หรือจะปลูกในวันอังคาร แล้วถ้าเป็นเดือน 6 ก็จะยิ่งเพิ่มความขลังค่ะ แต่เวลาปลูกและก่อนเวลารดน้ำ ควรเสกด้วยคาถานะโมพุทธายะเป็นจำนวน 3 จบก่อนนะคะ แล้วค่อยรดน้ำว่านค่ะ ว่านมงคลต้นที่ 1 ว่านกวักแม่ทองใบ ว่านกวักแม่ทองใบนะคะ เป็นว่านมงคลแล้วก็เป็นว่านโบราณที่เก่าแก่ แล้วก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ โดยนิยมปลูกไว้ตามหน้าบ้าน ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ถือว่าเป็นว่านที่หายากมาก เพราะว่านต้นนี้ยังมีว่านต้นอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันหลายต้น ซึ่งว่านในตระกูลนี้กลายพันธุ์เยอะมาก ดังนั้นเพื่อความแน่ใจ ควรสอบถามกับนักเล่นว่าน หรือผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่ปลูกเลี้ยง สืบต่อกันมา เพื่อความแน่ใจก่อนที่จะนำมาปลูกเลี้ยงอย่างถูกต้องนะคะ ว่านกวักแม่ทองใบนั้นนะคะ มีชื่อเรียกอื่นๆว่า กวักใบพาย กวักทองใบ ว่านฉัตรทอง ว่านสิบแสนฉัตรทอง ว่านอุมาบดี ถือเป็นว่านมงคลค่ะ แล้วก็มีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกว่านกวักแม่ทองใบไว้ประจำบ้าน จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ให้คุณด้านเมตตามหานิยม เพราะถือว่าเป็นว่านมงคลที่มีอิทธิฤทธิ์ให้กับผู้ที่ปลูกว่าน ทำให้ได้รับโชคลาภอยู่เสมอๆ ในสมัยโบราณจึงนิยมปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน หรือปลูกไว้หน้าร้านค้า เพราะเชื่อว่าถ้าเจ้าของได้ปลูกหรือได้ทำการบูชาอยู่เสมอ ก็จะมีลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสาย ช่วยส่งเสริมการค้าขายให้โชคดี มีลูกค้าเต็มร้านค่ะ ว่านกวักแม่ทองใบยังถือเป็นว่านเสี่ยงทายด้วยนะคะ หากว่านนี้ออกดอก ท่านให้รับขวัญโดยนำผ้าแพรสีขาวบริสุทธิ์ หรือจะหาผ้าแพรหลายสีมาผูก เมื่อนำไปผูกแล้วให้ท่านอธิษฐานด้วยบารมีพุทธคุณ สวดบูชารับขวัญด้วยคาถามหาลาโภโหตุภวันตุเม จำนวน3จบ แล้วให้ท่านอธิษฐานตั้งความปรารถนา ก็มีความเชื่อว่าจะได้สมความปรารถนา แต่ผู้ใดที่มีโชคลาภอยู่แล้ว ถ้าว่านต้นนี้ออกดอก ก็เชื่อว่าจะมีโชคมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนการปลูกว่านนะคะ โบราณท่านให้ปลูกในเดือน 6 ข้างขึ้น หรือในวันพระหรือวันพฤหัสบดีค่ะ และก่อนรดน้ำว่านท่านให้เสกคาถาน้ำรดด้วยคาถาพุทธคุณว่า อิติปิโสภควาถึงภควาติ เป็นจำนวน1จบ หรือท่านจะสวดมหาลาโภโหตุภวันตุเม เป็นจำนวน3จบแล้วจึงรดน้ำว่านค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เรียกได้ว่าเป็น3ว่านมงคลที่ควรค่าแก่การสะสม และควรหามาไว้ประจำบ้านกันนะคะ เพราะนอกจากความเป็นมงคล แถมยังมีดอกที่สวยงาม วางไว้ตรงไหนก็สวยงามสดชื่น มีชีวิตชีวาแน่นอนค่ะ คนรักต้นไม้ คนรักว่านห้ามพลาดเลยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมคลิปก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ